เลยทำอะไรท่าไหน ยังไงเดี๋ยวเยอะๆเพียบๆยืนรับชิวๆฟาดหน่อยฟาดหน่อยฟาดด้วยหางหน่อย นี่โล่ยังเหลือเลยเหรอ ยังไง สวัสดีครับวันนี้ผมก็มีบิวครับ สายชิวๆเล่นสบายๆง่ายๆครับมาแชร์กันนะครับจะเป็น สายที่บวกโล่ buff โล่ให้ทีมนะครับ ใช้แล้วนี่ไม่ต้องกด parry ไม่ต้องกดหลบเลยครับ ยืนรับเลย โล่มีเหลือเฟือ โอเคครับ ดูกันเลยหลักๆก็จะอยู่ที่ของสวมใส่นะครับก็จะเป็นอาวุธนะครับสัดส่วนมากนะครับ มาเริ่มที่ตัวละครเซียวนะครับ เซียวก็จะใช้อาวุธตัวนี้ครับ ที่ชื่อว่าซาดอนครับตัวนี้มันจะ อยู่ที่เวล4ครับในตอนที่เริ่มรอบนะครับ เซียวก็จะได้โล่นะครับถ้ามีอย่างน้อย1 Sun Charge นะครับก็จะเน้น skill ไปที่การเพิ่ม Sun Charge ให้เซียวนี่ครับไปดูนี่ครับก็จะเป็นในบุชชินนี้ครับเอริมครับอ่านไม่ถูกขอไป <laughs> ตัวนี้ก็จะเพิ่มโล่ให้ครับเมื่อตอนลูนี่ใช้สเก็ตธาตุดินนะครับใช้สเตนธาตุดินนะครับแล้วก็ในเลเวล20นะครับถ้าโจมตีธรรมดานะครับก็จะสร้างสเก็ตธาตุดินนั่นเองครับ มาที่น้องมาเอลนะครับก็จะเป็นอาวุธตัวนี้ครับ ยูวลัมไหมถูกไหม <laughs> ก็ตัวนี้ครับไม่ได้เพิ่มแค่ให้ตัวเองครับเพิ่มให้เพื่อนด้วยนะครับ โคตรดีเลยก็จะเพิ่มโล่ให้นะครับเมื่อมีคุ้มกันนะครับแล้วก็ตอนที่สลับท่าครับเปลี่ยนท่าน้องก็จะเพิ่มโล่ให้เพื่อนอีกนะครับ2เท่าเลย ก็คือถ้ามีอยู่4โล่ก็จะเป็น8อย่างนี้ครับนี่ ถ้าเป็น5ก็จะ9ครับมันข้อมันเกินมันตันที่สุดแค่9นะ <laughs> ส่วนของเวอร์โซนะครับผมยังหาไม่เจอนะถ้าใครมีก็มาแชร์กันได้ครับ เหมือนกันกับของโมนาโกครับ ผมก็ยังหาอาวุธที่เพิ่มโล่ไม่เจอเหมือนกันแต่จะเป็น skill แทนครับก็จะเป็น skill นี้ที่หน้ากาก heavy ครับจะเพิ่ม โล่ให้เพื่อน1โล่นะครับ จะจัดทีมยังไงก็ได้ครับแต่หลักๆก็ให้มีน้องมาเอลเข้าไปด้วยนะครับเพราะว่า น้องนี่คือจุดสำคัญที่จะทำให้ ทีมของเราเพิ่มโล่นะครับ ส่วนพวกพิกโตสพิกโตเนี่ยก็ใส่เป็นเน้นเสริมโล่ครับ จะมีแนะนำอยู่ที่พวกที่มอบโล่ให้หลังจากที่ชุบชีวิตนะครับ จะมี Aegis Revival นะครับก็จะบวกโล่เมื่อถูกชุบชีวิตมา1โล่ครับ Blade Shield ที่จะบวกโล่ถ้าไม่มีในตอนเริ่มรอบนะครับ Powerful Shield ครับตัวนี้ก็จะเพิ่มความเสียหาย 10% นะครับตอนที่เรามีโล่นะครับ ถ้าเรายิ่งโล่เยอะนะครับก็จะบวกเยอะนั่นเอง Shielding Death ครับเมื่อคุณตายนะครับ ทีมจะได้รับ 3 โล่อย่างนี้อาจจะมี skill ที่โดนกันเป็นตี้เลยอย่างนี้ครับ โดนกันเยอะๆนะครับ เราตายก่อนปุ๊บเราก็จะบวกโล่เพิ่มให้เพื่อนด้วยนี่เพื่อนก็จะโดน damage เพิ่มอีก 3 ครั้งประมาณนี้ครับ แล้วก็ solidifying ครับ ก็จะบวกโล่ 2 โล่นะครับเมื่อพลังชีวิตต่ำกว่า 50%ครั้งเดียวนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นของเอามาเสริมครับ อย่าง survival นะครับที่รอดตาย 1 ครั้งนะครับ หรือชุบชีวิตขึ้นมาครั้งหนึ่ง หรือใครจะใส่ที่เมื่อเริ่มเกมนะบวกมา 3 โล่เลยก็ได้ครับ immediate rest เนี่ย แต่ว่าพลังชีวิตมันจะเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งครับ ผมก็เลยไม่ได้ใส่ตัวนี้นะครับ เพราะว่า ผมใส่ตัวที่เป็น Full Strength นะครับ จะเพิ่มความเสียหาย 25%นะครับ ถ้าพลังชีวิตเต็ม ถ้าพลังชีวิตไม่เต็มมันก็ตีไม่แรงเองครับ 25%นะหรืออยากเปิดมาแล้วบวก 3 เลยก็จัดไปครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับที่เอาไว้สำหรับคนที่ไม่ต้องการ parry นะครับ คือ Energizing Pain ครับ มันจะไม่ได้รับ AP นะครับเมื่อกด parry นะครับแต่ว่าจะไปได้รับตอนที่โดนตีแทนนะครับ ก็คือเราก็ยืนรับเนี่ยแหละเพราะเรามีโล่ใช่ไหมเออ ก็ตีมาเลยแล้วก็รับ AP ไป แล้วก็ Cheater ครับที่จะลงมือได้ 2 รอบติดต่อกันครับ อันนี้ก็ดีมากครับ เอาไว้ให้ CL เนี่ยสร้าง Sun Charge ได้เยอะๆ พอสร้าง Sun Charge ได้เยอะๆเนี่ยก็เราก็จะมีโล่เยอะนั่นเองครับ อย่างอื่นก็จะเป็นพวกโจมตีครับ ก็จัดได้เลยตามสบาย หรือจัดตามก็ได้ โอเคมาที่ลูนี่ครับลูนี่ก็จะเน้นไปที่โจมตีธรรมดานะครับ ก็จะใส่ combo attack นะครับ1 2 3เลยนะครับ อย่างอื่นก็คล้ายๆกันหมดครับ คล้ายกันหมดเลย เมอร์สู้ก็เน้น combo attack นะตีได้หลายรอบ ของน้องเมลก็เหมือนกันครับแต่จะเพิ่มที่ Greater Rush ครับตัวนี้จะเพิ่มความเร็วอีก 25%ครับ ก็คือถ้าเรายิ่งให้น้องเนี่ยออกท่าเปลี่ยนท่าบ่อยนะครับ เราก็จะยิ่งเพิ่มโล่ได้มากขึ้นเองครับ เหมือนกันครับคล้ายๆกัน ของโมนาโก ไปครับเดี๋ยวพาไปเก็บเผื่อใครที่ยังไม่มีครับ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนครับ เดี๋ยวบอกตำแหน่ง location ครับอาวุธซาดอนของ CEO นะครับ จะอยู่ที่ วิสเกต จะอยู่ตรงนี้ครับนี่ น่าจะเป็นเอ็กซอนตัวที่ 1 ตัวที่ 2เข้าไปเลย แล้วก็วิ่งไปเลยครับ ตามมาตามมา โอเคมาถึงแล้ว ตรงนี้เอง นะครับจะกดพักผ่อนกันก็ได้ <laughs> อยู่ตรงนี้ครับตรงนี้ ครับ พ่อค้า มีชื่อว่า บูลก้า ก็ จะต้อง ไฟก่อนนะครับดวลกับพ่อค้าก่อนนะครับถึงจะเปิดปลดล็อกให้เราซื้อได้ อาวุธของลูนี่นะครับก็อยู่ที่ ตรงนี้ครับ Sinister Cave นะครับ นี่ตรงนี้ ปึ๊บ โอเคเข้าไปเลย มาละ จะมืดๆหน่อยนะครับ ก็วิ่งมา เฮ้ยพ่อค้าแล้วก็หันซ้ายครับ มาตรงนี้ เฮ้ยซ้ายหรือขวาไปซ้ายนะครับ ก็จะเจอ ตรงนี้ครับ อยู่ตรงนี้แหละผมเก็บมาแล้ว <laughs> และอาวุธของน้องไมโอครับเนวลัม จะซื้อได้ที่พ่อค้านะครับ จะอยู่ตรงนี้ครับ เรดิโอดัฟเนี่ยตรงนี้ครับ อยู่ที่ใต้น้ำนะครับ การจะเข้ามาได้เนี่ยเราต้องปลดล็อกความสัมพันธ์กับเอสเกียก่อนครับไอตัวที่เราบินบินอยู่นี่แหละ ถ้าใครยังมีความสามารถที่ดำน้ำไม่ได้ ก็กลับแคมป์แล้วก็สร้างความสัมพันธ์ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะครับ ไปเลย เข้ามาแล้ววิ่งไปเลย เช็คธงก่อนวึบ วิ่งต่อ แมปนี้จะเป็น แมปฟาร์มด้วยนะครับ ถ้าใคร อยากได้ของก็ มาได้เลย ตรงนี้ วะ ไม่ใช่ ขึ้นไป <laughs> หรือถ้าใครมาแล้วก็วาร์ปได้เลยครับ เดี๋ยวผมพาเดินนะ รอบแบบเปี้ยวเปี้ยวเปี้ยวลงมามันก็จะวิ่งแบบซิกแซกซิกแซกซิกแซกโดน เมื่อกี้โดนรวบครับ <laughs> แล้ววิ่งมาทางนี้นะฮะ มาเลี้ยวขวา ก็จะเจอตัวยืนเท่ๆอยู่ตรงนั้น เราไม่ไปนะเราไป ตรงนี้ข้างบนนี้นะครับแล้วก็วิ่งซิกแซกหน่อยแล้วกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บ ตรงนี้มีสองตัว ก็ซิกแซกหน่อยซิกแซก นะครับ ไปข้างบน และก็จะเจอ พ่อค้าที่ชื่อว่า กิโล <laughs> จะมาแลกเปลี่ยนได้เลยครับตรงนี้ นะ นี่ครับเดี๋ยวน้ำ จะต้องดวลก่อนนั่นแหละครับเหมือนเดิม ถ้าไม่ดวลเขาไม่ขายให้ <laughs> เริ่มเกมมานะครับก็ใช้ skill ที่เพิ่ม Sun Charge ให้เซียวครับ ไปสองรอบ ตัวนี้ก็ได้แล้วอื่น
Where's your friend?
เพิ่มการ์ดไป ดูนี่นะครับก็ตีธรรมดาไปได้เลย เพื่อตั้งสะเก็ดธาตุดิน
Let the ink flow.
จากนั้นก็ นี่ไม่เห็นครับ ใช้สะเก็ดธาตุในการโจมตี จะเพิ่มโล่ นี่เป็นไงได้มา5โล่ มาถึงน้องครับก็ สามารถที่จะ ใช้ guard up ก็ได้ครับหรือว่า จะเปลี่ยนท่านะครับจะใช้ Charge Gradient ก็ได้ครับ นี่สร้างความรุนแรง5ครั้งก็จะเปลี่ยนท่าเป็น stack ม่วงครับ หรือ อีก skill หนึ่งก็จะเป็น Last Chain ครับ ได้3วิธีเลย แต่ผมจะเพิ่มโล่ไปก่อน ถึงจะมีแล้วก็ตามเพิ่มให้เลยปึ้มจะบวกมา เป็น4ดูนี่7เราเองมี3จากนั้นก็ เปลี่ยนท่าครับ Last Chain ปึ้ม มาบวก9บวก9ก็จะเหลือแค่ CL ครับที่บวก8เพราะว่า มีเริ่ม โล่ที่4นะครับ แต่ว่าพอกลับไปเริ่มรอบที่ CL นะก็จะบวกมาเป็น9อยู่ดีครับเพราะมันเกินอยู่แล้วเพราะว่าเรามี Sun Charge อยู่2อย่างเงี้ยครับโอเคจากนั้นก็โจมตีได้เลย
I can do it.
เดี๋ยวลองให้มันโจมตีดิ เห็นไหมพอกลับมาเริ่มรอบ CL ครับ CL ก็จะมีโล่บวก9เลยทีเดียว ชิวๆยืนรับ
Ready.
เลย
The elements dance.
โล่เราหายนะไม่เป็นไรเราก็สร้างใหม่ ดีธรรมดาเพิ่มเป็นธาตุ จากนั้นก็ เอาโล่กลับคืนมา ต้มต้มต้ม
Let's play.
มีมันก็เล่นได้เลยครับเพราะว่าเรามีซันชาร์จอยู่ ระดับ2แหละ ทำไมไรจบเลยแล้วกัน ไม่ตายวะ มีโล่มีโล่ ดูดโล่ไปอีกตัวนี้โอ้โห
Let's shake the earth.
อีกสักรอบแล้วกันเอาสองตัวนี้แล้วกัน เริ่มเกมมาครับ ตั้งซันชาร์จให้
Here's your card.
เดียวไปเลย ตั้งหนึ่งก็ได้ครับพอแล้วก็จากนั้นก็เปลี่ยน ท่าไปเลยเป็นทไวไลท์ เพราะเรามี ซันแล้วหนึ่ง ดูนี่ก็ ดีธรรมดาไปครับ
A storm is coming.
งั้นก็ สะสม ตูม พอมาเจอน้องก็มาเอาให้เลย มีคุ้มกันมา เพิ่มเกาะให้ งั้นก็เปลี่ยนท่าเลย ตูม
The dance begins.
โอเค โจมตีแล้วนะ
Prepare for annihilation.
ปั๊บปั๊บปั๊บ
I'm okay.
ได้อีกรอบหนึ่งเหรอ ได้อีกรอบหนึ่งก็
You can't
บวก9ไปเลย อันนี้ใช้เกเดียนนะครับนะ ไหมพอกลับมารอบ GL ครับก็บวก9ไปแล้ว3ตัว ใส่เลยนะครับ ไอ้มีหมดเอาไปอีก บัฟ <laughs> เพียบ เอามายืนรับ damage เท่ๆกัน เลยทำอะไรท่าไหน ยังไงเดี๋ยวเยอะๆเพียบๆยืนรับชิ วๆ
Overflowing with energy.
อย่างลบล้างสถานะกันแบบเล่นๆตัวมืด
So much potential.
นะ
Let's shake the earth.
เฮ้ยลืมอันนี้มีเกาะนี่หว่าลืม <laughs> ต้องทำลายเกาะไปก่อนนะ <laughs> อันนี้รีบกดไปหน่อย
Okay.
ลูนี่เหมือนจะมีเกาะอยู่ที่4นะครับเดี๋ยว เพิ่มเกาะให้ลูนี่หน่อย เพิ่มเป็น6นะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนท่าเลย
Last chance.
กลับมาเป็น9เดี๋ยวนี้เรียบร้อย เกาะเต็ม <laughs> ไปลงมือต่อทันที เพิ่มไพ่ไป เตะท่าไหนท่าไหนก็รับไหวนี่ <laughs> แต่เบรกเอาไปนะ ก็เต็มแล้ว ทีธรรมดาไปเล่นๆแล้วกัน ไม่ต้องใช้ก็ได้นะถ้าเราก่อเต็มแล้ว แอจกิวอื่นไปเล่นเลย เดี๋ยว
I'm okay.
เต็มแล้วก็จัดเลยนะครับ เตียนเฮามันจะจบเลยเด็ดแล้วเบิร์นนิ่งไปเบิร์นนิ่งเล่นๆไป
Take everything.
นี่อีกรอบหนึ่งอยากให้น้องกลับมาตีเราหน่อย
Here we go.
ฟาดหน่อยฟาดหน่อยฟาดด้วยหางหน่อย นี่โล่ยังเหลือเลยเหรอ ยังไง โอเค จบเลยแล้วกัน ตุ้ม ชิวๆไม่ต้องแพรี่ไม่ต้องหลบอะไรเลยไม่ต้องปัด <laughs> ยืนรับชิวๆโอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามไปด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วถ้ามีอะไรเพิ่มเติมครับสามารถคอมเมนต์นะครับเอามาแชร์แลกเปลี่ยนกันได้เลยครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ